วันนี้พี่จะมาทำคลิปสั้น 3 นาทีในเรื่องของ ถ้าสมมติว่ามีลูกค้า ทักมาสั่งซื้อสินค้าเราแล้วบอกว่าพรุ่งนี้โอนให้นะคะ แล้วเราจะทำยังไง ให้เราเช้ามาให้เราทักไปถามลูกค้าแบบนี้ค่ะ สวัสดีค่ะโอ้ยหัวจะกินเข่าเลยเลยพี่น้อง <coughs> ขออภัยขอโทษจ้ะ <laughs> นะ ให้เราทักไปถามลูกค้าว่า สวัสดีค่ะ คุณพี่คะถ้าโอนแล้วนะคะ ให้แจ้งสลิปน้องด้วยนะคะ เพราะว่ากำลังจะส่งของพอดีเลยค่ะนะคะ แล้วเราก็จะได้นะคะ ลูกค้าก็จะบอกว่า เอ้ยลืมจริง ๆ เลยนะคะ อย่าไปทักถามแบบนี้นะ ลูกค้าเมื่อไหร่จะโอนสักทีอะไรแบบนี้ไม่เอานะคะ ให้ถามเขาด้วยมารยาทสวัสดีค่ะ ถ้าวันนี้คุณพี่จะโอนเงินให้ก็รบกวนแจ้งสลิปด้วยนะคะ แค่นั้นจบง่ายไหมคะนิดเดียวเองเนาะ ต่อมาเราพี่จะมาแบ่งปันรวมกันเลยเนาะ วิธีเรียกสินค้าและลูกค้าและตัวแทนนะคะ วันนี้ในการขายของใน Facebook เนี่ย เราจะเรียกลูกค้าเรียกสินค้าอะไรดี อันดับแรกเลยค่ะ เวลาเราจะเลือกสินค้านะคะ ให้เราเลือกที่มันตรง กับ ร่างกายของเราค่ะ ยกตัวอย่างเช่น มีปัญหาผิวหน้าเป็นสิวฝ้ากระจุดด่างดำใช่ไหม หรือผิวหมองคล้ำหรือมีริ้วรอยใช่ไหม เราก็เลือกผลิตภัณฑ์ ยกตัวอย่างเช่นสบู่ เซรั่ม หรือครีม หรืออะไรก็ได้ที่มันตอบโจทย์กับผิวหน้าเราแล้วมาใช้แล้วก็มาขาย ก็จะทำให้เรามีรายได้มากขึ้น หรือเรามีปัญหาสุขภาพ เรารู้สึกว่าเราอยากลดหุ่น เราอยากล้างลำไส้เราก็ไปหาซื้อผลิตภัณฑ์ดีท็อกมาล้างลำไส้ก็ลดน้ำตาลลดไขมันให้กับตัวเองเพื่อสุขภาพดีอย่างเงี้ยค่ะ ต่อมา หรือ เนี่ยให้เลือกในสิ่งที่เราต้องกินต้องใช้อ่ะ มันจะทำให้เรามีรายได้มากขึ้น แล้วก็เลือกลูกค้า เรียกลูกค้าเนี้ยเราต้องมองไปให้ลึกด้วยว่า คนนี้มาเป็นลูกค้าเรา สักวันหนึ่งเขาจะมาเป็นตัวแทน มาเป็น partner มาเป็นหุ้นส่วนของเราเนี่ยค่ะ หรือมาเป็น CEO ร่วมกันเนี่ย เราต้อง มองภาพลึกเข้าไปด้วยว่าเฮ้ยคนนี้ ที่เขาจะมาเป็น ลูกค้ามาเป็นตัวแทนเราเนี่ย เขามีท่าทางที่เขาจะมาทำกับเราไหม หรือว่า เอ้ย ถ้าเขาไม่มาทำกับเรา เรามาเรียนกับเราแล้วเนี่ยเขาจะได้อะไรจากเราเนี่ย ก็ยังดีกว่า แต่หลักๆคือพี่อยากจะให้ทุกคนมองแบบนี้ค่ะ เอาที่มันเป็นลูกค้า เอาให้มันได้จริงๆ คือลูกค้ากับตัวแทนเราจริงๆอ่ะ ส่วนคนที่ไม่ใช่ก็คือไม่เอาเลยค่ะ ไม่ต้องเสียเวลาเลยสำหรับตัวพี่นิดนะ เพราะ มันจะมีโมเมนต์คนที่เขาไม่อยากทำอ่ะ ต่อให้เราแบ่งปันให้ตายเขาก็ไม่สนใจเขาก็ไม่เชื่อเราอย่างเงี้ยค่ะ ก็ไม่รู้จะ เป็นเพื่อนกันไปทำไมอะเนาะ เราต้องการเพื่อน เราต้องการครอบครัวที่ เขาอยากจะมาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเราเขาอยากจะมาทำธุรกิจกับเราแบบนี้ดีกว่า พี่ว่ามันสบายใจกว่านะคะ ในการลงมือทำ ต่อมาตัวแทนเราก็มาจากการเป็นลูกค้า ยกตัวอย่างเช่น วันนี้เขาเป็นลูกค้าใช่ไหมเราก็ดูแลเขาดีไปเรื่อยๆจนเขาหาย วันหนึ่งเราก็ค่อยไปคุยเรื่องธุรกิจกับเขาพี่ถ้าหายใบหน้าหายแล้วเนี่ย พี่มาทำธุรกิจร่วมกันไหมมาขายสบู่ด้วยกันไหมจะมีกำไรเท่านั้นเท่านี้นะ ถ้าพี่เปิดบิลขาย เนี่ยเราค่อยไปคุยกับลูกค้าแล้วลูกค้าก็จะมาเป็นตัวแทนกับเรา บางคนเขาอาจจะไม่อยากมาก็ไม่เป็นไรเราก็มีหน้าที่ สร้างตัวตนมีหน้าที่ขายของเราทุกวันทุกวัน เดี๋ยวเราก็จะได้ลูกค้าได้ตัวแทนเพิ่มขึ้นเองค่ะ พี่ก็ขอจบคลิปนี้แค่นี้อย่าลืมกดติดตามกด Subscribe ให้ในเด้อจ้าเพื่อเป็นกำลังใจให้นะคะ แม่นิดนะคะ ให้พี่นิดได้ทำธุรกิจประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็ได้ช่วยเหลือผู้คนสำเร็จ ถ้าหากว่าวันนี้คุณเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่อยากมีรายได้มากขึ้นไว้เลี้ยงดูครอบครัว อยากมีเหลือกินเหลือเก็บ แล้วก็อยากมีรายได้มากกว่าหลักแสนหลักล้าน ก็มาติดตามกันแล้วก็มาทำด้วยกันได้นะคะ เมื่อเจอกันแล้ว อย่ารอให้พร้อมค่ะนะทำตอนนี้ทำไปด้วยกันค่ะนะที่สำคัญเราบอกผู้คนเสมอว่าให้คุณมาแค่ตัวแล้วหัวใจค่ะ ขอคุณพร้อมทำจริง แล้วก็พร้อม take care คุณ แล้วก็จะตรวจการบ้านให้ทุกคนทุกวันค่ะนะเราจะบ๊ายบาย